เหมือนสิถูกครับพี่น้อง เดี๋ยวลองไปดูครับ เหมือนสิถูกครับผม ขี้เกียจรอครับผม
Power off.
แน่นอนพี่น้อง รุ่นนี้ครับผม วิวานครับผม ผู้ใดสนใจก็สามารถกดได้นะครับผม ที่แอฟฟิลิเอตครับผม รุ่นนี้กันน้ำได้นำครับผม แต่บ่แนะนำให้เอาไปต่อปลาชะโดแล้วพี่น้อง บ่ได้ <laughs> แนะนำครับผม <laughs> ผิดประเภทครับผม ร่องอยู่ตรงนู้นครับพี่น้อง บ่รู้สิถูกหรือเปล่าครับ แต่เหมือนมันถืกนะพี่น้อง เห็นมันหมอบลงไปอยู่ครับ หรือว่าแล่นไปแล้วก็บ่รู้ครับ เดี๋ยวไปนำนี่ครับผม ไปนำร่องน้ำเพิ่นนี่นะครับ เดี๋ยวเอาลำโพงวางไว้นี่ก่อน มีมาสองตัวครับ คันบ่ถูกกะแล้วไปครับพี่น้อง เพราะว่ามันไกลโพดครับผม คันถูกก็ถือว่าหมานที่สุดแล้วครับ <laughs> โอ้ย น่าสิบ่ถืกครับพี่น้อง ไปแล้วครับ บ่มีครับผม นี่ รออยู่นี่ครับผม ระยะมันไกลครับพี่น้อง นู่นครับ 90 กว่าเมตรครับ เกือบ 100 เมตรเลยพี่น้อง ยิงตัวแรกบ่ถืกครับผม ก็เลย ตัวนี้มันร่องอยู่ไกลครับ บ่เข้าจักเทื่อครับผม ก็เลยลองใส่ดูครับผม สรุปแล้วกะยิงบ่ถืกครับพี่น้อง อดไปครับผม โอ้ย มีขนติดนี่พี่น้อง ขนติดอยู่หม่องนี้ครับ น่าสิว่าเกือบถูกครับพี่น้อง นี่ มันยืนอยู่นี่ครับผม หม่องนี่ เกือบถูกแต่ว่าบ่ถืก โอ้ย ตายครับผม บ่หมานครับพี่น้อง น่าสิแล่นหายไปแล้วครับ ไกลเกินครับพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม มาแก้มือครับ ลำโพงหมานครับผม เข้ามาสองตัวเลยพี่น้อง แต่ว่าคนบ่หมานครับ <laughs> โอ้ โอเค โอเคครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่น้อง